สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า พ้อกับบ่าวลานสาวน้องอยู่บ้านเด้อจ้ะ สาวน้องสิแกงหน่อไม้เนาะ
ครับ
แกงหน่อไม้ใส่เห็ดองนกเฮาเนาะจ้ะ สาวน้องคิดอยากเนาะจ้ะ เลยเลือกเอาหน่อนางดินเพิ่นมาแกงหน่อหนึ่งเนาะจ้ะ ได้บักหลายหนึ่ง หน่อหนึ่งก็หน่อที่สองน้อยๆจ้ะ บัดนี้สาวน้องสับเป็นเส้นเด้อจ้ะ เฮ็ดเป็นเส้นเนาะ ทุกมื้อเฮาก็เฮ็ดเป็นแผ่นบางๆเนาะ วันนี้ก็สิมาแกงสู่พี่สู่น้องกินเด้อจ้ะ ว่าเฮาไปป่าหน่อไม้ก็เวลาบ่ยาวเนาะ พอฝนตกไหลเฮาเนาะจ้ะ พอมาฮอดบ้านสาวน้องก็ยังครึ้มอยู่จ้ะ แต่ว่าฝนบ่ตกคืออยู่ในเยียเนาะ
แม่นครับ
เดี๋ยวจะไปเบิ่งขั้นตอนต่อไปเด้อจ้ะ เดี๋ยวสาวน้องสิเอาไปต้มให้เพิ่นเดือด ให้เพิ่นจืดกันเนาะ
ครับ
สิต้มให้จืดก่อนเนาะ เฮาใส่เป็นเตาถ่านเด้อจ้ะ บ่าวลานสาวน้องยังอยู่บ้านอยู่เด้อ แต่ว่าได้กลับบ้านพักอยู่บุณฑริกเนาะ
แม่น เฮาสับจั่งซี้แล้วต้มบ่โดนครับ ก็จืด
ประมาณเต็มที่ก็ 20 นาทีเนาะ อย่างช้าเนาะจ้ะ เพราะมันเป็นเส้นฝอยๆแน่นี่เนาะจ้ะ
ถ้าเฮาต้มเป็นหน่อก็สินานจืดแน่ แต่ว่าเฮ็ดแบบนี้เพิ่นจืดเร็วครับ
พี่น้องว่าเอาน้ำตาลใส่ เฮาก็ต้ม เฮาก็ใส่แน่อยู่เนาะ แต่ว่าบางเทื่อเฮาก็อยากกินรสชาติของหน่อไม้ เฮาก็บ่ได้ใส่เนาะ
แม่นครับ
จ้ะ ยานางของเฮาเนาะ เกิดอยู่กับต้นบักนาวอยู่หน้าบ้านเด้อจ้ะ พู้นสูงๆ จักสิเอาลงมากินแนวใดเนาะบ่าวเนาะ
หนาวตายเบิด
บักนาวสาวน้องตายเบิดล่ะ ตัดยานางออกแน่บ่ บ่าวลานสาวน้องว่าเนาะ เฮาบ่มีเวลาอยู่ดูแลเพิ่นนำล่ะจ้ะ โอ้ บ่าวลานนี่แต่ลิโตนแต่ผมห่างแฮง <laughs> ว่าแต่กี้ผมหลายๆเด้อจ้ะ ตั้งแต่เฮ็ดคลิปมานี่เนาะ ใส่หมวกทุกมื้อจ้ะ ผมบ่าวลานโลน
ผมบ่ได้หายใจจักเทื่อ
แนมเห็นสมองเลย โอ้ย แต่ลิโตนเนี่ย กระมุมมันหอมบ่ โอ้ย ยังเกาะ กระหม่อมบ่คันหุ่ม กระมุมบ่คันหอม <laughs> เสียงหัว เดี๋ยวเฮาก็สิเอายานางไปปั่นแกงหน่อไม้เนาะ อะไรคะ ใครหนีนู่น เดินไปตรงนู้น เดินไปตรงพ่อจ๋านู่น ย่างไปเบิ่ง ย่างไปเบิ่ง หาสวัสดีค่ะหรือยัง สวัสดีค่ะก่อน น้องการ์ตูนสวัสดีค่ะก่อน เฮ้ย มันแต่หล่อ <laughs> ไปดมดากพ่อจ๋าเด้อเจ้า เดี๋ยวให้บ่าวลานเก็บยานางก่อนเด้อจ้ะ ตำเครื่องแกงแล้วเนาะจ้ะ เครื่องแกงเฮาก็มีคือเก่านั่นแหละจ้ะ มีแต่ไข่หอมแดง แล้วก็พริกสดเนาะ แล้วก็เป็นเกลือใส่ไว้นำจ้ะตอนโขลก เพราะว่าเวลาเฮาแกงเฮาก็จะบ่ได้ใส่อีกเนาะจ้ะ เกลือเพราะว่าเฮาใส่ในเครื่องแกงเฮาเรียบร้อยแล้วจ้ะ เฮาจะบ่ตำแหลกเด้อจ้ะ สิเฮ็ดให้เพิ่นกระโปกกระเปกเนาะ พอก่อนนี่ อันนี้เป็นเห็ดอกนกของเฮาเนาะ
แม่น
เห็ดอกนกเลย อันนี้เห็ดเป็นเห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้งขจรเนาะจ้ะ นี่คือเห็ดอกนกเขาเนาะ นี่ เฮาก็สิเอามาแกงใส่กันเนาะจ้ะ เห็ดละโงกก็มีเด้อจ้ะ นี่ ตัวนี้เป็นเห็ดเผิ้งตาแหเนาะ
แม่น
เป็นเห็ดรวมๆเนาะจ้ะ นี่เป็นเห็ดละโงกเนาะ ละโงกมีอยู่สามสี่ดอกจ้ะ น้องก็สิแกงใส่กันกับหน่อไม้เนาะจ้ะ มื้อนี้ คิดอยากเนาะบ่าวเนาะ
แม่นครับ
สดร้อนๆ กินข้าวเที่ยงเนาะจ้ะ เฮาจืดเด้อจ้ะ อ่อนแต่สวยเลย ขาวจนพูดเลยจ้ะ แล้วเราก็จะเอาไปแกงแล้วเนาะ งามเลยจ้ะ น้ำยานางเราข้นๆเลยจ้ะ ใส่เครื่องลงไปเดี๋ยวจะลงสิโขลกข้าวเบื่อก่อนจ้ะ โขลกแบบโขลกตัวเก่านี่เด้อแต่บ่ได้ล้างเนาะ เอาโขลกเครื่องแกงเรานี่
ต้องล้างดอก
ล้างบ่ได้เด้เป็นฟงเทตา <laughs> เดี๋ยวตำข้าวเบื่อแป๊บหนึ่งเด้อจ้ะ ข้าวเบื่อเราแหลกแล้วเนาะเอา น้ำยานางลงคนจักหน่อยเด้อจ้ะเดี๋ยวเพิ่นสิเป็นก้อนเนาะ จะนอนเม็ดมาละบ่าวล่ะ
ไปหาเห็ดอยู่
อยากไปอยู่เด้ป่าไกลๆบ้านเราไปหาเลาะเล่นเก็บเห็ดรวมๆ
ฝนตกแบบมันจะนอนเว้นซั่นแหล้ว
โอ้ มาคู่กันเนี่ย
<laughs> ไม่บ่แข่งไว้เด้อฝนตกเนาะ
เดี๋ยวลูกเมียบ่ใหญ่เด้อบ่าว
ผู้ใหญ่จั่งใดสิเฒ่าแรงเลย
มา ที่สมองนี้ละ
แม่นางเพิ่นนี่ครับแม่นางบ่ได้ซื้อ
งานของ
ใส่หลายๆโลด
เดี๋ยวเอา เห็ดเรามาลงกับหน่อไม้เราเนาะ หน่อไม้เราก็อ่อนๆงามๆเลยจ้ะพุ่นน่ะ ลงใส่มือหยิบเอาเลยเด้อจ้ะเพราะว่าเราเฮ็ดกินอยู่บ้านเนาะ
เป็นหยัง
อ่อนๆเลยจ้ะ
แล้วไปต้มอีกขาเชื้อเบิด
เขาคือแค่สิมาเสือยังอยู่เมืองคน นี่หน่อไม้ขาวๆงามๆเลยจ้ะ โอ้ ใส่ ข้างเคียงของเราเครื่องเคียงมันเป็นข้างเคียงไหม เป็นเห็ดเท่านั้น
เห็ดรวมครับมัน
ถ้าเราหมดได้เทบึ้มลงเด้อแต่เดี๋ยวน้ำมันสิลงน้ำเนาะ
เห็ดละโงกเห็ด
เอามือ
องนกเห็ดเผิ้งกระจรเห็ดเผิ้งตะแหครับ
แต่แห
มีหลายชนิด
อุ้ยแสบแฮง เด้อจะมา ถ่ายกินข้าวกับแกงเห็ดใส่หน่อไม้กับบาลานซ์นองเด้อจ้ะพี่น้องอู้ยเห็ดละโงกเฮาพุ่น
เห็ดละโงกดอกนี่จองเด้อ
นี่เห็ดละโงกเฮายังอยู่ 3-4 โลอยู่เนาะพี่น้องนอนบาลานเนาะ
แม่นครับ
เพราะว่าพี่น้องเฮาสั่งมานี่ เส้นทางที่
ส่งบ่ได้ครับ
คือชลบุรีนี่รถเย็น ปิดถาวรเลยเด้อจ้ะบ่มีรถแล่นเลยเนาะ
แม่นครับ
เพราะว่ารถเย็นทางบนเพิ่นแจ้งบาลานซ์นองเนาะจ้ะก็เลยบ่ได้ส่งเนาะจ้ะก็ส่งไปรษณีย์ก็ส่งได้อยู่เนาะ แต่ว่าคันประมาณมื้อหนึ่งสองมื้อนี่ก็
แม่นครับ
สิได้อยู่จ้ะแต่ว่าคันเป็น 3-4 มื้อเวลาสนอง ห่วงเห็ดเนาะจังได๋ก็เสียแน่นอนเป็นฟองแน่นอนจ้ะคัน3
แม่น
มื้อขึ้นไปเนาะ
แม่นครับ
ไปจ้ะ เหมือนเฮาเกียงเป็นเตาถ่านเนาะ
ใส่ถ่านครับผม
เตาถ่านหอมๆจ้ะ
เดี๋ยวปล่อยเพิ่นเดือดกันครับ
เดี๋ยวก่อนจ้ะเขาจะสิใส่พวกปลาร้าปลาหยังลงไปเนาะ
แม่นครับ
โอ้โห
อุ้ยอู้
ไม่หยังหรอเปล่า <laughs> อีหยังคืออูแหง
อู้
ฮะ
น้ำฟ้าหมอที่หย่อยใส่ขา
ขนม
โอ้ย
หนูเบาเสียงก่อนลูกกระตุ้นเด้อก่อนเด้อก่อนเด้อ ใส่น้ำปลาแดกของเรานะจ๊ะ ขนมคือจะแกงเพราะยังกับบาลานเพราะแต่แง่งแต่ว่าบ่มีเนาะอยู่น้ำบ้านเฮาบ่ได้ไปตลาดนะจ๊ะ ใส่เป็นปลาแดกบานเด้อจ้ะมื้อนี้
หมอมันใหญ่ครับ
อุ้ยจะเสียบแม่บ่ น่ากินมาก ใส่ ผงชูรส ใส่หลายแซ่บหลายพอเนาะ แล้วเราก็จะปล่อยให้ ข้าวเบื่อเราเหนียวแตกตัวกว่านี้ก่อนเนาะ จั่งสิมาใส่ผักอีตู่ขั้นตอนสุดท้ายเด้อจ้ะ อู้ยบาลานครับ อุ้ยอุ้ยสวยเลย ขาวจนพูนนะจ๊ะอันนี้เป็นหนอนน้ำดินเด้อจ้ะ นี่สะดงส่งไปพี่น้องเฮาพี่น้องเฮาก็สามารถแกงได้คือกันเด้อจ้ะเพราะว่าเป็นหนอนอ่อนเท่านั้นเนาะ
ครับทำไมเฮาครับ
หลังซึ่งจะได้ซึ่งนึงพอดีเนาะ
แม่นครับ
เราสิใส่ แกงหน่อไม้แล้วเราก็สิได้นึ่งเนาะบัดเนาะ นึ่งแล้วคันฝนบ่ตกคันบ่ขี้คร้านก็สิไปเลาะเฮ็ดอยู่ดอกจ้ะเพราะว่าเลาะป่าไกลๆบ้านเนาะ
แม่นครับถ้ามาร้านมานอนหลับก่อนเด้อ
แต่มาลามานอน มาลาภาษาหยัง แต่อยากนอนเด้อเพิ่นให้จังได๋ล่ะบ่าว
โอ้ย มันบ่เป็นก็บ่เป็นโพด
เอ้ยก็จังสิล่ะ บ้า เว้าคือเถอะบ่เป็นไผหนึ่ง
อุ๊ย
หึแต่ของหนึ่งคือกันนั่นล่ะกับแต่ว่าก็ซาน้องนั่นล่ะเฮ็ด หลายกว่า หน่อใหญ่เนาะ ม่วนนี่สิเป็นหน่อนางดินบ่จะหลายเลยส่วนใหญ่เลยล่ะเนาะ แม่นบ่บ่าว
แม่นครับ
บ่าวคือบ่เว้านะ
จักมื้อนี้เป็นหยังมันเป็นเมื่อยๆจั่งใด มันบ่ได้หน่อไม้บ่จ๊ะ
เมื่อใดจะฝนตกคันฝนบ่ตกมันก็สิพอได้เล่นได้หาอยู่ ย้านแฮง
ฝนก็ตกดีแรงครับ
ถ้าน้องย้านฝนแฮงได้แต่ย้านฟ้าเวลาฟ้าฮ้องฟ้าเหลื่อมถ้าน้องโอ้ย้านคักบ่มัก
สิได้อยู่ประมาณ2-3โลเนาะ
3 โลอยู่ดอกจ้ะ
3โลอยู่ครับ
ก็สิพอดีส่งพี่น้อง รอบนี้เนาะเพราะว่าตอนนี้ถ้าน้องเฮ็ดคลิปนี่ประมาณบ่ทันได้เที่ยงเด้อจ้ะ แต่ว่าเราก็สิลงค่ำๆพุ่นล่ะเนาะ
แม่นครับ
เรียบร้อยจ้ะ อู้เฮา เดือดได้ที่แล้วเดือดได้ที่แล้วขั้นตอนสุดท้ายเราใส่ ผักอีตู่เด้อจ้ะ งามๆเลยเนาะช่วงนี้เนาะผักอีตู่ถืกฝนนะจ๊ะ
แม่นครับ
หอมแห้งหอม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 ใส่ผักขาคือสิดีเนาะบ่าวเนาะ
ใส่ก็ตักออกซะก่อนติจั่งใส่
ร้านบ่ให้บ่กินผักขาเลยเด้อจ้ะ
บ่ใส่แล้วดีอะสิ
นี่นะจ้ะเอ้ยจะแสบแห้ง เดี๋ยวๆๆพุ่นน่ะ เฮาก็สิได้นึ่งหน่อไม้เนาะบ่าวเนาะเฮ็ดกับข้าวนี่แหละเนาะจ้ะ
แม่นครับ
เดี๋ยวไปตักใส่ถ้วยรสชาติก็น้องชิมเรียบร้อยแล้วจ้ะโอเคแล้วไป
แกงหน่อไม้เอาเรียบร้อยแล้วครับ
พร้อมเสิร์ฟแล้ว เห็ดเนาะมันจะดอกงามๆเนาะบ่าวเนาะ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง คันอยู่บ้านนี่สิมีเสียงหมาเสียงไก่รบกวนแหน่เด้อจ้ะ เว้าเพิ่นแฮ่งเห่าตัวละเพิ่น เมนูของเราแกงหน่อไม้ใส่เห็ดเนาะ
ใส่เห็ดรวมครับ
เห็ดรวมๆแซ่บๆจ้ะมาเด้อจ้ะมากินข้าวกับบ่าวราญ Chanel เด้อจ้ะพี่น้อง กินข้าวแล้วก็สิคันบ่ค้านก็สิย่างต่อคันบ่คันค้านก็นอนเบาๆ
นอน ห่างกันนอนเว้นแล้ว
คลิปนี้ก็เป็นคลิปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอยู่บ้านให้พี่น้องเฮาเบิ่งเด้อจ้ะ ก็จั่งพ้อกันคลิปใหม่เนาะคลิปนี้บ่าวราญ
แม่นครับ
Chanel ลาไปก่อนเด้อจ้ะ
สวัสดีคร
สวัสัดีจ้าพ้อกันคลิปใหม่จ้า
บ